สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำที่เกิดจากการปั่นของเด็กๆนะคะ ตรงนี้เขาไว้ให้เด็กเล่นนี่ค่ะ พอเด็กปั่นน้ำขึ้น น้ำมันก็จะขึ้นมาแล้วไหลมาตามร่องนี้นะคะ เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเด็กปั่นน้ำมันก็จะมา นี่ค่ะ ที่นี่ที่สนามเด็กเล่นเฮดิเสานะคะ ไอริกบาท นี่ค่ะ มาดามชอบมากเลยนี่ สวยมากเลยเนี่ย เด็กปั่นอยู่นั่นไหนค่ะ นี่ดีนะคะ เด็กได้ออกกำลังกายแขน โอ้ย ดีมากเลย ดีมาก ดูสิคะ เด็กๆปั่น น้ำก็ออกมา เห็นไหมคะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ เด็กตัวเล็กๆก็ปั่นได้นะคะเนี่ยปั่น กูพูดเกี่ยวมากตังกะฟีนหมอนเกน เห็นไหมคะ มันจะมีที่ปั่น ปั่นแล้วตรงนี้มันจะมีสองรูนะคะ ใช้มันออกทางรูซ้าย เห็นไหมคะ นี่รูหนึ่ง อันนั้นอีกรูหนึ่ง อีกรูหนึ่งมันก็จะออกไปทางนู้น ความคิดดีมากเลย แล้วก็มีที่กั้นน้ำ ให้เด็กรู้จักกั้นน้ำด้วยนะคะ ดีมาก สวยมากด้วย เด็กก็ปั่นแข็งแรงมากเลย Gut gemacht. Super. Danke vielmals, gell? Danke, danke. Mach gut. Danke. ที่ปั่นน้ำนะคะสำหรับเด็กเล่น แต่มันใช้ได้ เดี๋ยวมาดามจะทำให้ดูนะคะ ถ้าเรามีแรงมากน้ำก็ออกมาก เห็นไหมคะ ทุกอย่างทำด้วยไม้แต่ยกเว้นตรงนี้นะเด็กก็ล้างมือได้ สะอาดเลยเล่นด้วยล้างมือด้วย Danke vielmals mein Schatz. Danke, danke. นี่ค่ะ ถ้าบ้านเรามีแบบนี้ก็จะสนุกมากนะคะ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner